เออเริ่มเลยดีกว่า
ทำไมกดเพย์ไม่ได้อะ เอ้ยมันคืออันไหนวะสัก
ฮะ
ทำไมกูกดเพย์เริ่มไม่ได้อะ คืออะไรวะ กูเล่นได้ปะเนี่ยวาโลอะ กูเลยไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้กูรีคอมเพื่ออะไร อ่า
โง่
ฮะ
ไม่ผมด่าคนในเกมอู้พี่ศักดิ์เออผมโดนเลย
คนดูถามว่า เออ ได้ข่าววงใน
คนที่40เป็นแหบว่าน่ะ
บอกมาว่า MK ซอส40ใช่แหบปะครับ ฮะ
อู้
อันนั้นจะวงมั่วใช่ไหมแหบอันนั้นอ่ะ
ซอส40แต่ว่าคนที่40น่าจะไม่ใช่ผม
เนี่ย
เอ้าวาโลกูหลุดอีกแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยมันมีปัญหาเนาะ
พี่แหบมันมีที่นึงโคตรมึนนะพี่แหบ พี่แหบ
ทำไม
มันไม่รู้จักผมแต่มันบอกว่ากดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยมันส่งลิงก์มาด่ะ
ในเฟซเหรอ
เออ อย่างมึนอ่ะ มันมึนปะล่ะพี่ อย่างงี้มันดูมึนไหมล่ะ เฮ้
อยากดูฟาสเว้ยเฮีย
มึงจะดูอีกแล้วเหรอ
เออ ไม่ฟาสภาคอื่นดิ
เอาเจาะมากูค้างเอา
ฟาส ฟาสที่มันมีผมลงไปด้วยอ่ะดี คือต่อภาพนั้นหนก
โอ้โห
โอ้ผมจะตายว่ะ
อยากดูภาคห้า ภาคห้าน่าจะมาสุดละฟาส
คิดเลย
คืออะไรวะโอ้แม่งให้กูรีคอมอีกแล้ว
ทำไมวะพี่แหบ มันเป็นไรพี่ผมขอทราบผมพาทำความทำนะครับ
มาดูในจอสตรีมกูดิ เป็นไรวะเนี่ยโอ้ยมึงมีว่ะ
เอาไปปั๊มคนดูให้ปะเนี่ย
มึงก็รีคอมไปก่อน
รีได้ดิพี่เพราะอันไหนเพราะ demo มันไม่ตัด stream เลย demo พี่ไม่ทีมแล้วไม่ พี่ไม่ทีมแล้วไม่